แทนเจ้าภาพประเคนถวายเครื่องดื่มแด่พระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยกับผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีการครับ จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตายหนีไม่ได้ไปไม่พ้นสักคนเดียวกราบนมัสการท่านพระครู พิสิทธิ์พรหมคุณเจ้าวาด วัดพรหมนิวาสคุณภาวนาเสาศรีอ่อนประธานในพิธีนายกก่อตั้งเพียงพิษโชติวันตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านวันนี้ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 12:35 น.บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญคุณภาวนาเสาศรีอ่อนได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมพนมมือครับ ขอขอบคุณคุณภาวนาเสาศรีอ่อนประธานในพิธีครับเรียนเชิญนายกก่อตั้งเพียงพิษโชติบันให้เกียรติจุดธูปรบศพเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณนายกก่อตั้งเพียงพิษโชติบันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุตาประชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง เดี๋ยวทอดผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่านไปทอดผ้าก่อนสักครู่นะ
เดี๋ยวฝากตัวแทนหน่วยคนหนึ่ง
ทุกขังนามรูปังอนัตตาเรียนเชิญทอดผ้าฝังภูษาโยงเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านถือซองจตุปัจจัยครับ เรียนเชิญพิธีก่อนครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธา ข้าแต่พระคุณเจ้า นะครับและ ครับขอนะครับกราบลาพิธีกรอีกหนึ่งชุดนะครูอีกหนึ่งชุดด้านหน้าประธานสงฆ์นะครับเรียนเชิญ ครับกราบลานะครับสุปฏิปันโน นะครับ คุณภาวนา เสาศรีอ่อน ประธานในพิธี ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณภาวนา เสาศรีอ่อนนะครับ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเปลี่ยนพานนะครับ ที่เคารพทุกท่านร่วมวางช่อดอกไม้จันทน์ เรียนเชิญครับ เดี๋ยววางช่อดอกไม้จันทน์เสร็จ ครูพิมพ์จะบันทึกภาพรวม